ชมครับกระทรวงสาธารณสุขออกแถลงการเป็นเอกสารยืนยันแล้วนะครับว่าขณะนี้ประเทศไทยพบผู้ป่วยฝีดาษวานรเป็นรายที่สองแล้วและเป็นชายไทยครับคุณผู้ชมคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่ที่หน้าจอคือเป็นลักษณะออกแถลงผ่านทางเอกสาร ระบุว่ากรมควบคุมโรคเนี่ยได้รับรายงานว่ามีผู้ป่วยต้องสงสัยเป็นฝีดาษวานรจากโรงพยาบาลวชิระพยาบาลกรุงเทพเมื่อวานนี้รายงานเนี่ยเข้ามาเมื่อวาน หลังจากได้รับรายงานทางสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคและสำนักอนามัยกทมก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันที เบื้องต้นก็พบว่า ผู้ป่วยเนี่ยเป็นชายไทยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ไม่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศครับ เริ่มป่วย สิบสี่ กรกฎาคมคือมีอาการเป็นไข้และปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หนึ่งสัปดาห์ต่อมา มาที่โรงพยาบาลด้วยภาวะมีตุ่มหนองที่อวัยวะเพศและซื้อยารับประทานเองมาตลอด แล้วต่อมาไอ้ตุ่มหนองเหล่านี้ก็มาขึ้นตามแขนขาใบหน้าและศีรษะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมก็คือเมื่อวาน จึงไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลด้วยอาการอวัยวะเพศบวมเจ็บแสบ ผู้ป่วยรายดังกล่าวถือว่ามีอาการที่ไม่รุนแรงครับอยู่ในการดูแลของแพทย์ในห้องแยกป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ขณะนี้กำลังเร่งค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเบื้องต้นเนี่ยในครอบครัวของชายคนนี้อยู่รวมกันสิบคน หลังจากที่เจ้าตัวมีผื่นมีตุ่มขึ้นตามตัวก็แยกตัวเองออกจากบ้าน ขณะนี้กำลังติดตามนะครับสิบคนเหล่านั้นเพื่อจะนำมาส่งตรวจผลทางห้องปฏิบัติการต่อไป จากการประเมินความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ย ลักษณะเข้าข่ายเป็นฝีดาษวานรและล่าสุดห้องแลบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และห้องปฏิบัติการคณะแพทย์จุฬายืนยันผลออกมาแล้วว่า เขาติดเชื้อฝีดาษวานรจึงสรุปได้ว่าเป็นผู้ป่วยรายที่สองนะครับ ทีนี้แนวทางการรักษาเนี่ยฝีดาษวานรคุณผู้ชมครับมีความชัดเจนออกมาจากอธิบดีกรมการแพทย์แล้วนะครับคุณหมอสมศักดิ์ อรรฆศิลป์ครับ อย่างนี้นะฮะ ถ้าหากว่ามีผู้ป่วยต้องสงสัยติดฝีดาษวานร สถานพยาบาลต้องรับตัวเป็นผู้ป่วยในก่อนครับ คือสมมุติมีตุ่มหนองขึ้นสงสัยจะเป็นพอไปที่โรงพยาบาลต้องรับตัวแอดมิดก่อนเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นให้รอผลยืนยันจากห้องตรวจ ถ้าผลยืนยันออกมาว่าติดฝีดาษวานร ให้ดูว่าผู้ป่วยรายนั้นมีภาวะหรือมีอาการที่เป็นโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นหรือไม่ถ้ามีภาวะโรคแทรกให้แอดมิดต่อ แต่ถ้าไม่มีอาการใดเพิ่มเติม ให้เขาออกจากโรงพยาบาลได้ครับโดยแยกกักตัว Home Isolation ผู้ป่วยส่วนใหญ่หายเองภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์อันนี้คุณหมอสมศักดิ์ย้ำ ทีนี้เรื่องยาเอายังไง ปรากฏว่ายารักษาตอนนี้ในประเทศไทยไม่มียารักษาโดยตรงนะครับจะมีการใช้ยาอยู่ในต่างประเทศซึ่งก็เป็นขั้นทดลองเท่านั้นในอเมริกาและยุโรป ส่วนวัคซีนวัคซีนป้องกันฝีดาษเนี่ยกรมควบคุมโรคอยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์นะครับ ถ้าจำเป็นก็จะนำวัคซีนออกมาใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณหมอสมศักดิ์ก็ยืนยันว่าฝีดาษลิงก็เหมือนโรคติดเชื้อไวรัสทั่วไปมีบางกรณีอาจพบได้ว่ามีอาการรุนแรง อาจจะมีภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดพ่วงเข้ามาด้วย ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเสียชีวิตก็จะเกิดจากภาวะโรคแทรกเหล่านี้ แต่ถ้าหากผู้ติดเชื้อเป็นผู้ที่แข็งแรงเป็นคนทั่วไป ตุ่มแผลเหล่านั้นก็จะหายได้เองภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ครับ
ค่ะ